มาค่ะวันนี้มากับเมนูปลานิลนะคะปลานิลแซ่บๆค่ะวันนี้ถึงคิวเมนูแกงป่าปลานิลว่าวันนี้แกงป่าของกานนะมีอะไรก็ใส่อันนั้นนะแต่วัตถุดิบหลักก็คือปลานิลค่ะแกงยังไงให้น่ากินแกงยังไงให้เข้มข้นรสชาติจัดจ้านค่ะเมนูป่าๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะแกงออกมาแล้วปลาไม่คาวเลย นี่ปลานิล1ตัวนะคะ กานก็หั่นล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยค่ะวิธีการล้างของกานก็คือการจะเคล้าเกลือคลุกแป้งมันนะคะล้างให้สะอาดให้หมดเมือกเลยนะแล้วกานก็หั่นเป็นแว่นๆเป็นท่อนๆแบบนี้ค่ะเตรียมไว้1ตัวจ้า มีมะเขือก็ใส่มะเขือนะคะอันนี้เป็นพริกแกงเผ็ดค่ะพริกแกงแดงนะคะถ้าใครอยากจะให้แบบเผ็ดร้อนให้เพิ่มพริกไทยเข้าไปเนาะแล้วก็พริกขี้หนูสวนนะคะตำโขลกเพิ่มเข้าไปได้การเตรียมไว้ประมาณ2ช้อนพูนๆอันนี้เครื่องที่การจะใส่ก็มีใบกะเพราบ้านใบกะเพราควายหรือใบยี่หร่านะคะแล้วก็กระชายซอยพริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบนะคะสมุนไพรใส่แบบเต็มๆได้เลยนี่ปะวัตถุดิบคร่าวๆมีเพียงเท่านี้ปะลงมือทำกันค่ะ ตั้งกระทะค่ะใส่พริกแกงลงไปค่ะ กานจะเอาพริกแกงผัดแบบนี้เลยเสร็จแล้วเราก็ใส่พริกไทยป่นนะคะลงไป ของกานจะเป็นพริกไทยดำนะการใส่อยู่ที่ประมาณครึ่งช้อนได้นะ ไฟอ่อนๆค่ะจะผัดเครื่อง ให้หอมก่อนนะ ไม่ต้องกลัวนะว่าพริกแกงจะไหม้เราจะผัดให้แบบว่ามีกลิ่นหอมโชยขึ้นมาเพราะว่าเดี๋ยวยังไงยังไงเราก็เติมน้ำทำเป็นน้ำแกงอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่การอยากจะให้พริกแกงอะค่ะเขาโดนความร้อนน้ำมันหอมระเหยในพริกแกงเขาจะได้แบบว่าส่งกลิ่นหอมได้เต็มที่นะพอแกงออกมาแล้วมันจะมีความหอมชวนกิน โอเค โอ้ยเข้าจมูกนี่ค่ะประมาณนี้นะมีความฉุนกึกแบบนี้แล้วนะเราก็ปรับไฟค่ะใช้ไฟแรงสุดเลยแล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะ ละลายพริกแกงแบบนี้เลยค่ะ ทำเป็นน้ำแกงนะคะ การไม่ได้ใส่เยอะมากนะใส่น้ำไปประมาณ500 ml ได้ ผงปรุงรสค่ะสักประมาณ1ช้อนชา เกลือค่ะครึ่งช้อนชา ชูรสค่ะครึ่งช้อนชานะคะ การจะไม่ได้ใส่น้ำปลานะการจะอาศัยความเค็มจากเกลือ รอให้น้ำแกงเดือดจัดๆขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะให้เราใส่ปลาลงไปเลยค่ะ ใส่ขณะน้ำเดือดๆนะ ใส่ปลาลงไปแล้วอยู่ท่าไหนท่านั้นเลยนะยังไม่ต้องไปคนยังไม่ต้องไปทำอะไรเลยค่ะปล่อยให้เขาเดือดไปสักพักนึงก่อนถ้าเราไปคนเขาอะตอนที่ปลายังไม่สุกอะปลามันจะคาวได้นะคะเวลาเราแกงออกมาแล้วทำไมสงสัยทำไมแกงปลาสดทำไมยังคาวกินไม่สนิทใจนี่แหละอยู่ที่ขั้นตอนนี้แหละรอให้ปลาสุกนะคะเราค่อยกลับใช้วิธีการกดๆให้จมน้ำได้ ไฟอะต้องแรงนะน้ำต้องเดือดจัดๆขณะใส่ และอย่างหนึ่งอะเมนูปลาเขาจะสุกง่าย ถ้าเป็นฟองๆเนี่ยเราสามารถช้อนเล็มๆช้อนออกได้นะ ค่ะ ปลาเริ่มสุกแล้วนะคะเราขยับได้แล้วเนี่ยค่ะปลาสุกแล้ว เสร็จแล้วทีนี้เราจะมาชิมรสชาติกันอีกทีหนึ่ง รสชาติของการ คืออ่อนเค็มไปนิดนึงค่ะใส่เกลือค่ะเพิ่มอีกสักประมาณครึ่งช้อนชามะเขือเปราะที่การหั่นแช่น้ำเกลือไว้นะ การก็จะใส่ลงไป กดให้มะเขือจมน้ำนะ ตามด้วยกระชายซอยแบบนี้นะคะ ระดับความสุกของมะเขือแล้วแต่ความชอบเลยนะใครชอบมะเขือแบบกรอบๆก็ แป๊บเดียวก็สุกละก็ได้แล้วนะประมาณนี้ได้แล้วของการก็ยังจะให้มีความกรอบๆอยู่นะ โอเครสชาติถูกอกถูกใจแล้วนะคะทีนี้เราก็จะมาใส่ใบกะเพราค่ะลงไป อันนี้จะเป็นใบยี่หร่านะคะของการจะหั่นใบกะเพราควายที่เขาเรียกกันค่ะพริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบจ้า นี่ ประมาณนี้ค่ะ สุกเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะนี่เลยค่ะแกงป่าปลานิลแบบง่ายๆนะแกงให้หอมๆเข้มข้นจัดจ้านเลยนะแล้วก็ใดๆนั้นค่ะไม่มีกลิ่นคาวแกงกันแบบมะเขือสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ค่ะเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะข้าวสวยร้อนๆมาปลาเค็มหมูทอดจัดมาเลยจ้าแกงป่าปลานิลหอมๆฉุยๆเลยค่ะเมนูเจริญอาหารนะคะซดกันแบบว่า จัดจ้านร้อนแรงไปเลยค่ะนี่เลยอยากกินแกงป่าอร่อยๆเราก็สามารถทำกินเองได้นะคะที่สำคัญค่ะปลาไม่คาวด้วย